สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้พบกับตกปลากับจารย์หมายนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปตกปลากันที่บ่อทรายลุงบนนะครับ ราชโดผักไห่อยุธยานะครับ นานๆก็มากันทีนะฮะวันนี้สภาพหมายนะฮะ ยังไม่มีใครมาครับยังโล่งอยู่นะฮะ ก่อนอื่นขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ได้เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับ วันนี้ไม่แน่ใจนะครับสภาพอากาศปิดนะฮะ ฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับไม่รู้ว่าปลาจะเข้าไหมครับ ครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมเบ็ดกันก่อนนะครับ สำหรับชุดอุปกรณ์วันนี้นะก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดลุยๆนะฮะ ล็อกชิมาโน่นะครับ CT 400กันกาต้า เป็นไงครับ ไม่ต้อง ถอดลอกกันเลยครับผมเก็บ ตะกั่วยังเป็นตะกั่วใหญ่นะฮะวันนั้นไปตกปลาแม่น้ำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตะกั่วฮะใช้ตะกั่วเล็กๆครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะตกด้วยกัน5ชุด5คันด้วยกันนะฮะ ตั้งไว้ก่อน สำหรับเหยื่อในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อสูตรหน้าดินนะครับของผมนะฮะ ที่มีวิธีการทำนะฮะอยู่ในช่อง YouTube นะครับลองเปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อกันนะเหยื่อแรก อันนี้ตกนะฮะว่าจะตกปลาเกล็ดนะครับ ก็เลยไม่ต้องใส่ขนมปังฟางเฮาตัวล่างฮะ เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้นะฮะเดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย นะครับเดี๋ยวฉีดสักหน่อยนะฮะ เคยใช้แล้วไม่ได้ใช้ก็จะ รู้สึกอย่างไรไม่รู้ สิ่งยึดเหนี่ยวครับ เดี๋ยวเราไปโยนเหยื่อตีเหยื่อกันเลยนะครับ เหยื่อก้อนแรก ไม้แรกครับ นะครับ ปันหลวมๆฮะไม้แรก ไปแล้วครับ ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ5 คันนะฮะ ต่อไปก็คงจะเป็นการรอครับ <laughs> รอว่าเขาจะเข้ามากินหรือเปล่าฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกทุกวันนะฮะ วันนี้ก็ร้อนอบอ้าวนะฮะไม่แน่ใจว่ากลางวันฝนจะตกไหมครับ อากาศก็ค่อนข้างปิดนะฮะ จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ ครับในระหว่างที่รอปลามากินเบ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังขลุ่ยกันนะฮะ ครับก็เป็นเพลงนะฮะรักข้ามกำแพงนะครับของ สังทองสีใสนะฮะ เป็นเพลงไทยเดิมเพราะๆนะครับยังไม่เที่ยงเลยครับเพิ่ง 11:30 น.นะฮะเสียงฟ้าร้องมาไกลๆนะครับ ฝนเริ่มตั้งเค้าแล้วฮะ <laughs> คาดว่าบ่ายๆไม่แน่ครับ อาจจะต้องหนีฝนนะฮะวันนี้ แล้วช่วงบ่ายๆก็ปลาก็จะเข้ากินนะฮะ สงสัยไม่แน่ใจนะครับวันนี้จะมีผลงานไหมครับ ดูแล้วไม่รู้ว่าจะรอดไหมครับ เขียวๆอยู่ไกลๆฟ้าร้องนะฮะ ถ้าหวนมาอย่างนี้ก็คงจะโดนครับ เข้าต่อไปแล้วครับ ออกไหมครับ ออกไหม ออกไหมออกไหม เข้าต่อไปครับ ค่อยๆหน่อยฮะ ดูที่เขาจะออกไหมฮะ ออกครับออกครับ มาแล้วฮะ อันนี้มาแอบตีไป ข้างตลิ่งครับ ดูแล้ว โอ้โหเข้ามาอีก ดูผ่านไปทั่วเลย โอ้โห มันเข้าป่าเลยครับอย่างนี้ ทำไง ทำไงดีทำไงดี เดี๋ยว เข้าป่าครับ สวิงอยู่ทางนู้นด้วย โอ้โห ออกไปนอกครับออกนอก ออกนอกแล้ว ทุลักทุเล สู้กันตรงนี้ก่อน เป็นยี่สกครับตัวไม่โตเท่าไหร่มั้ง อ๋อยี่สกรุ่นๆครับ ไหน เดี๋ยวดูว่า ผมจะดำเลยครับ ตัวประมาณสัก2 โล มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้วนตับ แต่อ้วนมากเลยครับ น่าจะสัก3 โลได้ อ้วนครับอ้วน เข้าป่าแล้ว กำลังจะขังปลา ตัวนี้ลากครับ ออกมาก่อน เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ วิ่ง กำลังจะขังปลาครับ ตัวนี้ดึง ปลาอะไรฮะ ยี่สกครับตัวแดงเลย โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไปเล่นข้างนอกก็ดีกว่า โล่งๆนะ เอาเข้าแล้วครับ กินตอนบ่ายยังว่าแล้ว อ้วนเลยครับ ไม่ยอมเดี๋ยวผมดำเลยครับ เมื่อกี้ยังดำมาแล้วตัว2 โลกว่า3 โล มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> ตัวนี้ไม่อ้วนเหมือนตัวแรกครับ ครับผมจะสัก2 โลกว่า แต่ตัวแรกตัวใหญ่ฮะอ้วน กินติดๆกันเลยครับ กำลังจะเอาไปขัง ตัวนี้ดึงเลย วิ่งย้อนมาไม่รู้ครับ เบาแล้ว สงสัยจะย้อนนะ มาพอให้ ไม่รู้ปลาอะไรครับ วิ่งย้อนนะ ปลาอะไร ดูสิ สกผัก เป็นลูกยี่สกนะฮะโอ้ย มีขวดนมมาด้วยไหมฮะ โอ้ย นี่ครับ เป็นลูกยี่สกครับ กินแล้ววิ่งย้อนมาสายหย่อน โอ้ย โดนเข้าไปฮะ ให้เขาไปโตกัน นะครับ ปีหน้าค่อยมากินนะลูก ไหนแก๊กๆอยู่ไหน เสียงดังแก๊กๆครับ ไม่รู้ปลาอะไรฮะ ลองดูกันครับ วับเขาให้น่าจะเป็นปลาเล็กๆ ช่วงเย็นปลาเล็กเข้าครับ ได้ปลาเล็กๆมาหลายตัวฮะ นี่ไงครับโอ้ สวายด้องๆ เอาแม่ไปไหนอ่ะ <laughs> โอ้ย ไปครับไม่เอาฮะ ปีหน้าค่อยมากิน เสียงแก๊กแก๊กครับ คันยึบยึบ เอาจริงเปล่า สงสัยน่าจะเป็นปลาสวายเล็กๆครับ หมับเข้าให้ ได้เวลาของเขาแล้วครับพอเย็นก็เขาจะเข้ามากินเหยื่อ เป็นสวายรุ่นๆครับ ได้ไปตัวนึงก็ปล่อยไปฮะตัวไม่โตครับ นี่ไงครับ ตัวไม่โต ตัวที่สองครับวันนี้ ปล่อยครับตัวนี้ ครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดนะฮะก่อนจะเก็บเบ็ดเดี๋ยวไปดูผลงานกันหน่อยนะครับวันนี้ ไหนครับ โอ้ยนะ วันนี้ได้2ตัวครับ ปลาเล็กไม่นับครับปลาเล็กก็ได้หลายตัว นะครับได้2ตัว เป็นปลายี่สกตัวประมาณ2โล3โลครับส่วนรุ่นๆนะ ไซส์ใหญ่ไม่เข้าครับอันนี้ ไซส์ใหญ่ไม่เจอเลยฮะอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตก ปลาก็เลยเล่นน้ำฝนกระดะน้ำฝนก็ไม่ค่อยนั่นนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้ผมตลอดมานะฮะ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะครับทุก Subscribe มีค่าอย่างยิ่งนะฮะสำหรับผมนะครับ สำหรับใครที่ได้ชมคลิปนี้นะครับขอให้มีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีเงินมีทองนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ